สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับครูโม Mo Math Matters อีกครั้งหนึ่งนะครับเอ่อรอบนี้ครูจะสวิชไปเป็นเรื่องของคณิตพื้นฐาน ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับเอ่อเนื้อหาคร่าวๆที่มาความเป็นมาว่าใครเป็นคนค้นพบ ใครทำให้เกิดเอ่อเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปอ่านเองในชีทที่ครูให้นะครับ นี้จะเริ่มเรื่องเลยว่าตรีโกณมิติคำว่าอัตราส่วนตรีโกณมิติ ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วรอบหนึ่งตอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ทวนอีกรอบนึงว่าอัตราส่วนของตรีโกณมิตินะครับ มันเกิดขึ้นมันเป็นอะไรนะครับ อัตราส่วนตรีโกณมิติมันเป็นอัตราส่วนของความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งมันก็จะลิงก์เชื่อมโยงไปกับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ที่ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน ทีนี้พอเป็นของอัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยครับ ถ้าเรา มัน มัน มันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของความยาวด้านอย่างเดียว เหมือนของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันจะเป็น ถ้าเรารู้ความยาวของ เอ่อ ความยาวใดๆของสองด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะหาอีกด้านหนึ่งได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสถูกไหมครับ ว่ากำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลรวมของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก อันนี้เกริ่นมาให้ดูยาวไว้ก่อนนะครับ ที่พอเป็นอัตราส่วนมิติเนี่ยครับ อัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยครับ มันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความยาวด้านและมุมของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สมมุติว่ามีสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็กำหนดมุมที่เราสนใจมาหนึ่งมุม ในที่นี้ครูให้เป็น ในที่นี้นะครับ ครูให้เป็นมุม A นักเรียนจะเห็นมุม A ตรงนั้นนะครับ กำหนดมุม A เป็นมุมที่เราสนใจมา สัญลักษณ์ที่ใช้แทนจุดหรือใช้แทนมุมเราจะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่ใช้แทนความยาวด้านเราจะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก ความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ก็จะมีความยาวเท่ากับ A นะครับ ทีนี้อีกสองด้านก็จะมีความยาวเท่ากับ B และ C เรามาดูวิธีการเรียกชื่อด้านต่างๆก่อนนะครับ อันนี้เราจะเรียก A A พิมพ์เล็กนะครับ เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุม A เราจะเรียกว่ามันคือด้านตรงข้ามมุม A เราจะเรียก A ว่าด้านตรงข้ามมุม A ด้านตรงข้ามมุม ด้านตรงข้ามของมุม A มันเป็นความยาวด้านตรงข้ามของมุม A นะครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่าด้านข้าม ต่อไป B B มันเป็นยังไงครับ สังเกตว่าไอตัว B นะครับ มันเป็นยังไง มันอยู่ด้านที่ขนาบกับมุม A เลยถูกไหม มันอยู่ติดกันเลย เราเลยจะเรียก B ว่าเป็นด้านที่ประชิดกับมุม A ด้านประชิดของมุม ของมุม A หรือเรียกสั้นๆว่าด้านชิด และสุดท้ายคือ C C นี่เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เราจะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือเรียกสั้นๆว่าฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉาก ทีนี้เราจะได้อัตราส่วนความสัมพันธ์เบื้องต้นของตรีโกณมิตินะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด หก อัตราส่วนหลักๆ ก็คือ sin cos tan cosec sec cot sin cos tan cosec sec cot sin ชื่อฟังก์ชัน sin เต็มๆ มันจะเป็น sin นะครับ แต่เวลาเขียนย่อเราจะเขียนเป็น sin อย่าอ่านว่า sin นะครับ มันมาจากฟังก์ชัน sin เดี๋ยวเราจะหา sin A cos cos มันมาจากฟังก์ชันชื่อว่าฟังก์ชัน cosine แต่ว่าเราเขียนย่อๆก็จะเป็น cos ซึ่งอ่านว่า cos A อันนี้ก็เราพิจารณามุม A ก็จะดูจากมุม A เป็นหลักนะครับ แล้วก็ tan นะครับ มันมาจากชื่อฟังก์ชันคือ tangent นะครับ เราจะย่อเป็นตัว tan อันนี้ก็จะหามุม tan A เอา sin cos tan ก่อนนะครับ ฟังก์ชัน sin จะเป็นฟังก์ชัน sin ของมุม A จะมีค่าเท่ากับความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เราจะท่องว่าข้ามฉาก sin จะเท่ากับข้ามฉาก ข้ามส่วนฉาก ในที่นี้หมายถึงว่าเอาความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งความยาวของด้านตรงข้ามมุม A มันก็มีความยาวเท่ากับ A ส่วนด้วยความยาวตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือ C เราก็จะได้ว่า sin ของมุม A จะมีค่าเท่ากับ A ส่วน C ต่อไป cos ของมุม A cos ที่เราท่องกันว่าชิดฉาก ชิดส่วนด้วยฉาก อันนี้หมายถึงความยาวของด้านประชิดมุม A ความยาวของด้านประชิดมุม A ก็คือยาวอยู่ B ส่วนด้วยความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C และสุดท้าย tan A tan จะเท่ากับข้ามส่วนชิด ข้ามส่วนด้วย ข้ามส่วนด้วยชิด ข้ามก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุม A นั่นก็คือ B ส่วนด้วยชิดนั่นก็คือ no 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 sorry sorry A ส่วนด้วยความยาวของด้านประชิดมุม A นั่นก็คือ B ข้ามส่วนชิดก็คือ A ส่วน B ซึ่งไอ tan เนี่ยครับ จริงๆค่ามันก็จะเท่ากับ sin ส่วน cos ด้วยนะครับ เวลาท่องเราก็จะท่องว่า sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด เราก็จะได้ว่า sin ของมุม A เท่ากับ A ส่วน C cos ของมุม A เท่ากับ B ส่วน C tan ของมุม A เท่ากับ A ส่วน B cosec ของมุม A ก็คือหนึ่งส่วน sin A ก็จะเท่ากับ C ส่วน A sec ของมุม A จะเท่ากับหนึ่งส่วน cos A หรือเท่ากับ C ส่วน B แล้วก็ cot ของมุม A ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน tan A นั่นก็คือเท่ากับ B ส่วน A อันนี้เป็นการทวนคร่าวๆ revise ความรู้เบื้องต้นที่ที่เราเรียนกันมาแล้วตอนม .สาม นะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาดูเรื่องหน่วยของมุม วันนี้จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ หน่วยของมุม หน่วยของมุมที่เกิดจากการวัดจะมีสองลักษณะ หนึ่งคือเราจะวัดเป็นหน่วยองศา และสองคือเป็นหน่วยเรเดียนส์ หน่วยองศาเนี่ยพวกเราน่าจะคุ้นเคยกันมาอยู่แล้ว เพราะว่าในม.ต้นเนี่ยเราน่าจะคุ้นชินกับการวัดหน่วยเป็นองศาอยู่แล้วนะครับ หน่วยเป็นองศาเนี่ยมันเป็นหน่วยวัดของการวัดมุมในระบบอังกฤษ โดยเราจะถือว่ามุมที่เกิดจากการหมุนส่วนของเส้นตรงรอบจุดจุดหนึ่งไปครบหนึ่งรอบเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามุมตรงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็มุมรอบจุดเนี่ยจะเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา จะแบ่งหน่วยย่อยๆออกเป็นองศาใช่ไหมครับ แล้วก็มีหน่วยย่อยคือลิปดาและฟิลิปดา โดยที่หนึ่งองศาเท่าเท่ากับหกสิบลิปดา และหนึ่งลิปดาก็จะเท่ากับหกสิบฟิลิปดานะครับ อันนี้คือหน่วยเบื้องต้น ต่อไปหน่วยของมุมเป็นเรเดียน ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะคุ้นชินแล้วก็เราก็เราก็จะเราก็จะทำความรู้จักกับมันมากขึ้นนะครับ ก็คือหน่วยเรเดียน เพราะเป็นเรื่องที่เราจะใช้ค่อนข้างเยอะในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ หน่วยเรเดียนคือมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งของวงกลมที่ยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมนั้น ซึ่งเราจะถือว่ามุมที่มีขนาดหนึ่งเรเดียนเนี่ยครับหนึ่งเรเดียนเนี่ยจะเท่ากับความยาวเอ่อรอบมุมนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในนี้คือหนึ่งเรเดียนรองรับด้วยมุมที่มีรัศมีคือ r ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้องศาตรงนี้มันก็จะเท่ากับ a ส่วนด้วย r a คือ เส้นรอบวงตรงนั้นถูกไหมครับ ส่วนด้วย r ก็คือรัศมี เราจะเห็นว่าสำหรับมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่มีรัศมียาว r หน่วยเนี่ยรองรับด้วยส่วนโค้งที่มีความยาว a หน่วย มันจะมีขนาดเท่ากับ a ส่วน r เรเดียน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะให้ขนาดของมุมคือเซตาเราก็จะได้ว่าเซตาก็จะเท่ากับ a ส่วน r สรุปความสัมพันธ์ได้ว่ามุมเรเดียนมันจะเท่าเท่ามันจะเท่ากับความยาวส่วนโค้งของมุมที่เราสนใจส่วนด้วยรัศมีความยาวของรัศมีของวงกลมวงนั้นนะครับ แล้วเนื่องจากว่า วงกลมของเรามันมีความยาวรัศมีเท่ากับหนึ่งเราก็จะได้ว่าความยาวเรเดียนมันก็จะเท่ากับความยาวส่วนโค้งส่วนด้วยหนึ่งนั่นก็คือมุมเรเดียนมันก็จะเท่ากับความยาวส่วนโค้งของวงกลมที่เราสนใจนั่นเองนะครับ ทีนี้ทีนี้เรามาดูว่า เอ่อเหมือนถ้าเกิดเราได้ว่าความยาวส่วนโค้ง ส่วนที่เราสนใจเนี่ยมันคือพายส่วนหกก็แสดงว่าขนาดของมุมที่กวาดไปเนี่ยมันก็จะกวาดมุมไปกว้างเท่ากับพายส่วนหกเรเดียนนั่นเองนะครับ โดยเราจะตกลงกันว่าเหมือนถ้าเกิดขององศาเนี่ยครับเราจะเขียนสัญลักษณ์เป็น วงกลมเล็กๆถูกไหมครับอยู่เหนือ จำนวนจำนวน ขนาดองศาเหมือนสามสิบองศาเนี่ยครับแต่พอเป็นเรเดียนเนี่ยครับเราจะไม่เขียนหน่วยกำกับก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าไม่มีหน่วยกำกับเราจะ เข้าใจตรงกันว่าอันนั้นคือหน่วยเรเดียนนะครับทีนี้มาดูเรื่องการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหน่วยของมุมระหว่างมุมองศากับมุมเรเดียนนะครับ ความยาวรอบเส้นรอบวงที่คนรู้กันที่คนท่องสูตรมานะครับพื้นที่คือพาย r กำลังสองความยาวรอบวงเท่ากับสองพาย r นะครับ เมื่อเราพิจารณาว่า r มันเท่ากับหนึ่งเราจะได้ว่าความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมวงหนึ่งเนี่ยของวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับมันก็จะเท่ากับสองพายคูณ r r เป็นหนึ่งมันก็เลยจะเท่ากับสองพายหรือว่าสองพายเรเดียนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าความยาวรอบวงของวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับมันจะเท่ากับสองพายเรเดียนซึ่งถ้าเกิดเทียบกับขององศาเนี่ยถ้าเทียบกับขององศาเราจะได้ว่ามุมรอบจุดศูนย์กลางมันคือสามร้อยหกสิบองศานะครับนำมาเทียบกันหมายความว่าสามร้อยหกสิบองศาก็จะเท่ากับสองพายเรเดียนถ้าหารด้วยสองตลอดทั้งสมการนะครับก็จะได้ว่าถ้าหารด้วยสองตลอดทั้งสมการก็จะได้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับพายเรเดียนได้เป็นหนึ่งค่าว่าพายเรเดียนเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นหนึ่งองศามันก็จะเท่ากับพายส่วนด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเรเดียนนะครับหรือว่าหนึ่งเรเดียนก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนด้วย พายองศานะครับ เอ่อ ทีนี้จะเป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง คือเรื่องของการแปลงหน่วยองศากับหน่วยเรเดียนจากเปลี่ยนจากองศาเป็นเรเดียนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากอ่าแล้วก็เปลี่ยนจากเรเดียนกลับไปเป็นองศา เหมือนเดิมนะครับให้นักเรียน pause คลิปไว้ตรงนี้แล้วลองทำเองก่อนนะครับ ครูทวนให้อีกรอบนึงว่า สามร้อยหกสิบองศาเท่ากับสองพายเรเดียน หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่ากับพายเรเดียนให้ทุกคนลอง pause คลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาทำเสร็จแล้วกลับมาเฉลยพร้อมกันโอเคไหมครับ ครูเว้นจังหวะให้ pause ก่อนนะ แล้วหลังจากที่ทุกคน pause คลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ กลับมาพร้อมกันครับ อีกรอบหนึ่งว่า สามร้อยหกสิบ องศาเท่ากับสองพายเรเดียน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือหนึ่งพายเรเดียน ศูนย์องศาเท่ากับกี่เรเดียนครับ อันนี้เทียบกันมันก็จะเป็นศูนย์เรเดียนถูกไหมครับ ต่อไป เก้าสิบ องศา เรารู้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่ากับพายเรเดียนถูกไหมหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือพาย เก้าสิบ มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับพายส่วนสองเรเดียน ทันไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เท่ากับพายเรเดียน สองร้อยเจ็ดสิบ เราเทียบกับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยสองได้เป็นเก้าสิบ แล้วคูณด้วยสามจะเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น สองร้อยเจ็ดสิบ มันก็จะเท่ากับสามพายส่วนสองเรเดียน ทันไหมครับ ต่อไปข้อห้า สามร้อยหกสิบ อ่า ที่เรารู้แล้วมันจะเท่ากับสองพายเรเดียน ต่อไปข้อหก สามสิบ องศา สามสิบ เนี่ย ถ้าทด สามสิบ มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนด้วย ส่วนด้วยหก ถูกไหมครับ หก สามสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ คือพาย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น สามสิบ องศามันก็จะเท่ากับพายส่วนหกเรเดียน ทันไหมครับ เท่ากับพายส่วนหกเรเดียน ต่อไป ห้าพายส่วนหกเรเดียน ข้างบนเราได้แล้วว่าพายส่วนหกมันคือ สามสิบ ถูกไหม เราได้ว่าพายส่วนหกเรเดียนเนี่ยมันเท่ากับ สามสิบ องศา เพราะฉะนั้น ห้าพายส่วนหก ตรงนี้มันก็คือ ห้า คูณกับพายส่วนหก ถูกไหมครับ ซึ่งเราหามาแล้วในข้อหกว่าพายส่วนหกมันคือ สามสิบ ห้าพายส่วนหกก็คือ ห้าคูณสามสิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ข้อแปด เจ็ดพายส่วนหก ก็คือเอาเจ็ดไปคูณกับ สามสิบ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสิบ องศา ทันไหมครับ สิบเอ็ดพายส่วนหก ก็คือเอา สิบเอ็ด ไปคูณกับ สามสิบ ก็จะได้เป็น สามร้อยสามสิบ สุดท้าย สิบสามพายส่วนหก ก็คือเอา สิบสาม ไปคูณกับ สามสิบ ก็จะได้เป็น สามร้อยเก้าสิบ ช่วยเช็คด้วยนะว่าครูถูกไหม สมมติถ้าเกิดครู เอ่อ ถ้าเกิดครูคิดผิดเนี่ยครับ เนื่องจากครูคิดสด เพราะฉะนั้นก็คือถือว่าให้อภัยกันนะ อย่าโจมตีว่าโอ้ยครูสอนไม่รู้เรื่องเลยแบบ ครูคณิตทำไมคิดเลขผิดอย่างเงี้ย เออ ทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้นะครับ แล้วนี่ครูคิดสดตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดตรงไหนครูคิดผิดเนี่ย คอมเมนต์ เอ่อ คอมเมนต์แบบ private comment มาก็ได้นะครับ ด้าน ด้านหลัง ด้าน ด้านทีมงานด้านหลังของครูจะช่วยกันตรวจสอบ และเพื่อจะปรับปรุงระบบของเราในอนาคตนะครับ อ่ะ ต่อไปข้อสิบเอ็ด สี่สิบห้า องศา อ่ะ เทียบกับ สี่สิบห้า องศา ถ้าเทียบกับมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ สี่สิบห้า องศา มันสัมพันธ์กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังไงครับ มันเกิดจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยไปส่วนด้วยสี่ไหม สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ อ่าเพราะฉะนั้นแปลงเป็นมุมเรเดียนมันก็จะเท่ากับพายส่วนสี่ ทีนี้เราจะได้มุมมาแล้วว่า สี่สิบห้า องศาเท่ากับพายส่วนสี่เรเดียนถูกไหมครับพอเราจะหาสามพายส่วนสี่มันก็คือสามคูณกับพายส่วนสี่เรเดียนถูกไหมครับก็คือเอาสามไปคูณกับสี่สิบห้า สาม ห้า สิบห้า สาม สี่ สิบสองเป็นสิบสามก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาคือเอาสามไปคูณกับสี่สิบห้านั่นเองต่อไปห้าพายส่วนสี่เรเดียนก็คือเอาห้าคูณกับพายส่วนสี่ซึ่งพายส่วนสี่มีค่าเท่ากับสี่สิบห้าที่เราหามาแล้วในข้อสิบเอ็ดถูกไหมครับห้าพายส่วนสี่ก็เลยจะเอาห้าไปคูณกับสี่สิบห้าก็จะได้เป็นห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบก็เป็นยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบห้าองศา เจ็ดพายส่วนสี่ก็คือเอาเจ็ดไปคูณกับพายส่วนสี่ซึ่งพายส่วนสี่เท่ากับสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับเราเอาเจ็ดไปคูณกับสี่สิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามร้อยสิบห้าองศาสุดท้ายเก้าคูณพายส่วนสี่ก็คือเก้าไปคูณกับสี่สิบห้านะครับเก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า สี่ สามสิบหกทดอีกสี่ก็จะเป็นสี่สิบ สี่ร้อยห้าองศาอีกรอบนึงว่าถ้าผิดต้องให้อภัยกันนะครับเพราะเราก็มีโอกาสคิดเองนะอ่าต่อไป ข้อสิบหก หกสิบองศาเท่ากับกี่เรเดียนไปสัมพันธ์กับเหมือนเดิมก็คือเพราะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่ากับพายเรเดียนถูกไหมครับหกสิบมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนด้วยสามถูกไหมสาม หกสิบแปดเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพายส่วนสามเรเดียนแล้วเราก็จะได้มุมหลักของข้อ แถบนี้มาว่า หกสิบองศาเท่ากับพายเรเดียนถูกไหมครับพายส่วนสามเรเดียนถูกไหมครับสองพายส่วนสามก็คือสองคูณกับพายส่วนสามมันก็จะเท่ากับสองไปคูณหกสิบ สองคูณหกสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศา สี่คูณกับพายส่วนสามก็คือสี่ไปคูณกับหกสิบก็จะได้เป็นสี่ หก ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบองศา ห้าคูณกับพายส่วนสาม ห้าคูณกับพายส่วนสามก็คือห้าไปคูณกับหกสิบ ห้า หก สามสิบได้สามร้อยองศาสุดท้ายเจ็ดคูณกับพายส่วนสามก็คือเอาเจ็ดไปคูณกับหกสิบ เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่สิบสองได้สี่ร้อยยี่สิบองศาจบสำหรับแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การแปลงหน่วยระหว่างองศากับเรเดียนต่อไป วงกลมหนึ่งหน่วยอันนี้ครูทำให้ในเพจแล้วนะอธิบายอีกรอบหนึ่งว่าบทนิยามของวงกลมหนึ่งหน่วย วงกลมหนึ่งหน่วยมันคือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดหรือจุด origin จุดกำเนิดในที่นี้ก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วมีคำว่าวงกลมหนึ่งหน่วยหมายถึงวงกลมที่มันมีรัศมียาวเท่ากับหนึ่งหน่วยด้วยมีรัศมียาวเท่ากับหนึ่งหน่วยที่เนื่องจากความสัมพันธ์ของกราฟกราฟของความสัมพันธ์ที่เราเรียนแล้วในของม สี่ เทอมสองนะครับเอ่อเรขาคณิตวิเคราะห์แล้วก็ภาคตัดกรวยนะครับเราจะได้ว่า กราฟความสัมพันธ์ของวงกลมเนี่ยมันเป็นความวงกลมมันคือเซตของจุดทั้งหมดเซตของจุดทั้งหมดที่อยู่ในความสัมพันธ์ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยจากกราฟความสัมพันธ์ของวงกลมคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองก็คือรัศมีกำลังสองครับในที่นี้รัศมีคือหนึ่งมันก็เลยได้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งโดยที่ x และ y จะต้องเป็นจำนวนจริงทั้งคู่นะครับอ่ะที่จากความสัมพันธ์นะครับเมื่อมาเมื่อเมื่อมาดูความสัมพันธ์ต่อไอ้วงกลมหนึ่งหน่วยคือวงกลมที่มีรัศมีหนึ่งหน่วยและมีจุดและมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับพอมันกวาดไปเราก็จะได้ว่ามันก็จะไปตัดมันก็จะไปตัดแกน x ที่จุดหนึ่ง ศูนย์และจุดไปตัดแกน x สองจุดนะครับที่จุดหนึ่ง ศูนย์และจุดลบหนึ่ง ศูนย์อ่านตรงนี้อ่ะหนึ่ง ศูนย์และจุดลบหนึ่ง ศูนย์อ่ะแล้วก็จะไปตัดแกน y ที่จุดศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ลบหนึ่งเอ่อครูอธิบายอย่างนี้ดีกว่าจากวงกลมหนึ่งหน่วยนะอธิบายเพิ่มไม่รู้ว่าจะเป็นการอธิบายให้ให้เข้าใจมากขึ้นไหมนะอ่ะมีวงกลมอ่ะมีวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับอ่ะมีวงกลมหนึ่งหน่วยซึ่งมันไปตัดแกน x ที่จุดหนึ่ง ศูนย์แล้วก็ลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็ไปตัดแกน y ที่จุดศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ลบหนึ่งทีนี้ถ้าเราอยากจะดูความสัมพันธ์นะครับถ้าเราอยากจะดูความสัมพันธ์เนื่องจากว่าถ้าเราอยากดูความสัมพันธ์ว่าถ้ามีจุด x y ใดๆถ้ามีจุด x y ใดๆขึ้นมาหนึ่งจุดอันนี้เป็นจุด x y ใดๆนะครับอยากจะรู้ว่าจุด x y ใดๆเนี่ยมันคือมีค่าเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับมุมเซตาเราก็จะสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาตรงนี้อ่ะเนี่ยมันกางไปจากมุมมันกางไปจากมุมอ่ากางไปจากแกน x เนี่ยตรงนี้มันกางไปจากแกน x เซตาถูกไหมครับอันนี้กางไปจากแกน x เซตาเราจะสังเกตว่าที่จุด x y ถ้าลากลงมาตั้งฉากกับแกน x ลากลงมาตั้งฉากนะครับอ่ะครูจะเลื่อนนิดนึง ถ้าลากมาตั้งฉากกับแกน x เนี่ยเราจะได้ว่าระยะจากจุดศูนย์ ศูนย์หรือว่าจุดกำเนิดเนี่ย ไปยังจุดตรงนี้มันจะห่างกันไป x หน่วย ส่วนระยะจากจุดจุดใหม่ตรงนั้นที่เราลากลงมาตั้งฉากนะครับไปยังจุด x y มันจะห่างไป y หน่วยถูกไหมครับนี่จะวางไปห่างไป x หน่วยและห่างไป y หน่วยแล้วด้านตรงข้ามมุมฉากอันนี้เกิดเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาด้านตรงข้ามมุมฉากรูปนี้มันจะเป็นความยาวของรัศมีของวงกลมซึ่งรูปนี้เป็นวงกลมหนึ่งหน่วยมันก็จะมีความยาวหนึ่งหน่วยนะครับ กลับไปลิงก์ที่ความสัมพันธ์ว่า สามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะครับแล้วถ้าเกิดเราโฟกัสที่มุมเซตาความสัมพันธ์ก็จะมี cos เซตากับ sin เซตาถูกไหมครับที่เป็นอ่าที่เป็น cos เซตาที่เป็นอ่าฟังก์ชันตรีโกณมิติพื้นฐานที่เราพอจะทราบนะครับเอาเริ่มจาก sin เซตากับ cos เซตา sin คือข้ามส่วนฉากถูกไหม sin เซตาคือข้ามส่วนฉากข้ามส่วนฉากในที่นี้ความยาวของด้านตรงข้ามมุมเซตาก็คือ y ถูกไหมครับส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือหนึ่ง เราเลยได้ว่า y มันมีค่าเท่ากับ sin เซตาต่อไป cos มันคือชิดส่วนฉากชิดของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้มันคือ x ส่วนด้วยความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากคือหนึ่งเราเลยได้ว่า x เท่ากับ cos เซตานั่นเลยจะได้ว่าค่าของ x และ y ค่าของ x มันจะเท่ากับ cos เซตาค่าของ y เท่ากับ sin เซตาเราเลยจะได้ตรงนี้ว่า x y มันจะเท่ากับ cos เซตากับ sin เซตา เป็นที่มาว่าถ้าเราสนใจจะพิจารณาจุด x y ใดๆบนวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยเราจะหาความสัมพันธ์ได้ว่าค่าของค่าของจุด x เนี่ยค่า x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ cos เซตาส่วนค่า y เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ sin เซตาอันนี้คือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของเซตของจุด x y ใดๆที่มันลิงก์ไปเชื่อมโยงกับการรู้แค่มุมของวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยครับก็จะได้ว่าจุด x y ใดๆมันก็จะเท่ากับค่า x จะเท่ากับค่า cos เซตาค่า y ก็จะเท่ากับค่า sin เซตา ตรงนี้เป็นการให้รู้จักกับวงกลมหนึ่งหน่วยเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้พอประมาณหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับวันหนึ่งอย่าเรียนเยอะถ้าเรียนเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ อัตราส่วนตรีโกณมิติแล้วก็วงกลมหนึ่งหน่วยเบื้องต้นเดี๋ยวหลังจากนั้นจะมีการวัดความยาวส่วนโค้งการหาจุดปลายส่วนโค้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกทีในคาบหน้านะครับสำหรับนี้ก็จะไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดส่งไปให้ด้วยให้ไปลองทำเล่นๆนะครับเอ่อ สิบยี่สิบ ข้อทำเล่นๆระระหว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เหมือนเดิมถ้าชอบแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ครูในช่วงนี้ที่จะต้องทำการสอนแบบออนไลน์นะครับ ด้วยการทุกคนสามารถทำได้ง่ายด้วยการกด subscribe เป็นจำนวนขี้ครั้ง กดไลค์เป็นจำนวนขี้ครั้ง แล้วก็กดแชร์ กดแชร์เป็นจำนวนกี่ครั้งก็ได้นับไม่ถ้วนนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ บาย บาย